นะ ไม่รอให้นะ ไม่ต้องได้แล้วก็ แบ่งได้นะ โอเคนะ เอาขึ้นนะ เอาลงแล้วขึ้น
เจ็ดนาที
อืม
งั้นแล้วพี่
มันเวอร์ไปมั้ยอันเนี้ยไม่เวอร์นะ เดี๋ยวดูนะ
ให้ท่านพูดคำพูดก่อนนะ
ดี
ไม่เซ็ตมายัง
แบบนี้ไหมไม่เวอร์ เนาะ
โอ้โหกราฟนี้ยุ่งหนักเลย
ลบเลยตอนนั้นลบได้เลย
เดี๋ยวนะพอพอนะยัง กลางไม่พอ
ได้ครับกล้องนี้เป็นกล้องหลักไลฟ์สดนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เรื่องอะไรนี่เลยนะลงความมาได้
ไม่แน่ใจได้กี่นาทีนะ ให้กี่นาทีนะ โอเค
เริ่มครับห้า สี่ สาม สอง โอเคครับ
ครับกรณีที่มีสื่อบางหน่วยงานนะครับรายงานข่าวเกี่ยวกับการกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยมีเนื้อหาให้เปิดเผยต่อสาธารณะด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและมีเหตุผลรวมถึงการจัดสรรแต่ละพื้นที่นั้น กรมควบคุมโรคขอชี้แจงว่ากระทรวงสาธารณสุขได้มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนและแผนการกระจายวัคซีนในพื้นที่ต่างๆให้ประชาชนทราบอย่างต่อเนื่องทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มมีการวางแผนและนำไปสู่การปฏิบัติ ทั้งในการแถลงข่าวประจำวันของสบคและการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขอย่างต่อเนื่องผ่านทางช่องทางสื่อต่างๆรวมทั้งโซเชียลมีเดีย อย่างไรก็ตามครับแผนการกระจายวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ขึ้นกับสถานการณ์ในปัจจุบันโดยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคได้มีการจัดประชุมหารือเกี่ยวกับมาตรการดังกล่าวอย่างต่อเนื่องโดยคำนึงถึงปัจจัยในการกระจายวัคซีนอยู่สี่ประการก็คือ หนึ่ง จำนวนประชากรในพื้นที่จังหวัดนั้นๆ สอง จำนวนวัคซีนที่มีในแต่ละช่วงเวลา สาม สถานการณ์การระบาด ในพื้นที่นั้นๆและ สี่ กลุ่มเป้าหมายที่มีการปรับเปลี่ยนลำดับความสำคัญตามช่วงเวลายกตัวอย่างเช่น ในช่วงต้นจะมีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขด่านหน้า ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วย ซึ่งขณะนี้มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มบุคลากรเหล่านี้ ไปกว่า เจ็ดแสน ราย ครบถ้วนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นจะมีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มบุคลากรอื่นๆ ตามความจำเป็น อย่างเช่น เจ้าหน้าที่อื่นๆด่านหน้าที่ต้องดูแลผู้ป่วย หรือมีส่วนสนับสนุนในการดูแลผู้ป่วย หรือผู้ที่ติดเชื้อ กลุ่มครูซึ่งต้องมีการเปิดเทอมในเดือนมิถุนายน รวมทั้งกลุ่มแรงงานที่เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทั้งนี้ทางในการประชุมสบคชุดใหญ่และผู้เชี่ยวชาญหลายท่านก็ได้ให้ข้อเสนอแนะต่างๆเกี่ยวกับการกระจายวัคซีนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลการกระจายวัคซีนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามจำนวนวัคซีนที่เข้ามาสู่ประเทศไทย จะเห็นว่าแผนการกระจายวัคซีนหลักของเราเนี่ยจะเป็นในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ โดยมีวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนหลัก ส่วนในขณะนี้ที่มีการนำวัคซีนจากบริษัทอื่นเข้ามา ก็เพื่อสนับสนุนและก็ช่วยส่งเสริมการควบคุมการระบาดของโรค ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นมาที่เรามีการระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงรายจังหวัดจะเป็นวัคซีนของบริษัทซิโนแวคซึ่งขณะนี้มีการจัดซื้อแล้วทั้งหมด สามจุดห้า ล้านโดส แล้วก็มีผู้ที่บริจาคก็คือสาธารณรัฐประชาชนจีนอีก ห้าแสน โดส รวมทั้งขณะนี้มีการนำวัคซีนเข้ามาโดยองค์การเภสัชกรรมกำลังรอการตรวจสอบคุณภาพ แล้วก็จะมีการ ให้กับกระทรวงสาธารณสุขซื้อ แล้วก็แจกจ่ายไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีการกระจายวัคซีนที่เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามแผนสอดคล้องกับสถานการณ์นะครับ ก็ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในระบบการบริหารจัดการ และติดตามข้อมูลข่าวสารของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อลดความสับสนในเรื่องดังกล่าว และก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ากระทรวงสาธารณสุขจะจัดหาวัคซีนที่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยเฉพาะจะต้องมีการผ่านการตรวจสอบคุณภาพ หรือการรับรองขึ้นทะเบียนโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เพื่อมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อลดการป่วยการตาย และก็ควบคุมการระบาดของโรค รวมทั้งกลุ่มเป้าหมายเฉพาะอย่างต่อไปครับผม ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนครับ